การตั้งถิ่นฐานของคนไทยนับตั้งแต่สมัยโบราณเป็นต้นมาผู้นำเผ่าไทยนี่มักจะคำนึงถึงเรื่องน้ำเป็นประการสำคัญ เพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต การปลูกข้าวนี่ต้องอาศัยน้ำถ้าไม่มีน้ำก็จะปลูกข้าวไม่ได้เลย ดังนั้นการตั้งถิ่นฐานของบรรพบุรุษไทยจึงจะต้องเลือกทำเลที่อยู่ใกล้แม่น้ำใกล้ทะเลสาบหรือว่าบึงขนาดใหญ่เป็นหลัก ข้าวเป็นพืชผลที่มีส่วนสำคัญในการกำหนดฤดูกาลของคนไทยอย่างเป็นวงจรต่อเนื่องกันตลอดทั้งปี เริ่มตั้งแต่ช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่แบบดั้งเดิมของไทยก็คือ 13 เมษายนของทุกๆปีนะครับ ช่วงเวลาที่ว่านี่เป็นช่วงสุดท้ายของฤดูแล้ง อันเป็นระยะเวลาที่ชาวนาไทยได้หยุดพักผ่อนกันอย่างยาวนานหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยตรากตรำกับการเก็บเกี่ยวข้าวในฤดูเก็บเกี่ยว เมื่อได้จัดการนวดข้าวและนำข้าวเก็บในยุ้งฉาง ทีนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อนพอดี ระหว่างที่มีเวลาว่างอยู่นี้ใครจะปลูกบ้านปรับปรุงบ้านขยับขยายบ้านก็มักจะทำซะในช่วงนั้นแหละ ใครจะจัดพิธีแต่งงานทำบุญบ้านงานบวชงานศพหรือว่าบำเพ็ญการกุศลอะไรรวมทั้งการจัดงานสนุกสนานรื่นเริงอะไรก็จะถือโอกาสจัดงานในช่วงระยะเวลานี้ เมื่อเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแล้วฤดูฝนก็จะเข้ามาเยี่ยมเยือน พอฝนตกชุกการไถการหว่านปักดำก็จะเริ่มตามมานะ แล้วก็จะมีงานให้ทำอย่างเป็นกระบวนการต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่การกำจัดวัชพืชเช่นผักบุ้งเพลี้ยแมลงหนูปูนาที่จะมากัดกินต้นข้าว จนกว่าต้นข้าวจะตั้งท้องแล้วก็ออกรวงในช่วงฤดูหนาวจนกระทั่งข้าวแก่แล้วก็สุก ก็จะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งเป็นวัฏจักรหมุนเวียนครบวงจรอย่างนี้ทุกปี ย้อนหลังกลับไปมองภาพของสังคมไทยสมัยก่อนเราจะพบว่าระบบครอบครัวในสังคมไทยนี่ ถูกกำหนดขึ้นเนื่องด้วยอาชีพทำนานี่แหละครับ เพราะว่าเหตุที่การทำนาต้องอาศัยแรงงานจากพ่อแม่ลูกหลานสมัยนั้นยังไม่มีระบบการจ้างหรือว่าการใช้เครื่องทุ่นแรงเหมือนสมัยนี้ คู่ผัวตัวเมียสมัยก่อนเวลาแต่งงานมีลูกมีเต้ากี่คนก็ตาม คือ ไม่มีการทำหมันสมัยก่อนนิยมปล่อยให้ลูกหมดไปเองตามธรรมชาติ ลูกแต่ละคนจะแต่งงานแล้วก็ปลูกบ้านอยู่รอบๆบ้านพ่อบ้านแม่ ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้อาศัยแรงงานช่วยพ่อแม่ทำนาต่อไปอีกระยะหนึ่งก่อนถึงจะแยกครอบครัวออกไปเป็นอิสระ ดังนั้นเราจึงพบว่าสังคมสมัยก่อนเนี่ยจะอยู่รวมเป็นกลุ่มใหญ่มีครอบครัวพ่อแม่เป็นประธานมีครอบครัวลูกหลานห้อมล้อมโดยรอบ บางแห่งนี่ทอดสะพานเดิน ไปบ้านกันเลยไม่ต้องลงเหยียบแผ่นดินเลยเอาสะพานทอดเอา ใครหาผักหาปลาได้ต่างก็แจกจ่ายแบ่งปันกันไปกินในหมู่บ้านตามประสาญาติพี่น้อง ใครแกงอะไรทำขนมอะไรก็แลกเปลี่ยนแบ่งปันกันกินจนครบทุกบ้าน ใครมีงานการอะไรก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อด้วยน้ำใจไมตรี โดยไม่ต้องจ้างต้องออนกันให้สิ้นเปลืองเงินทอง ยามเมื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ็บไข้ได้ป่วย ลูกบ้างหลานบ้างก็จะเข้าแห่เข้าห้อมล้อมดูแลให้การรักษาพยาบาลกันอย่างพร้อมหน้าเฝ้าปรนนิบัติกันโดยไม่ได้รังเกียจ คนเฒ่าคนแก่ในสมัยก่อน ก็มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างมีความสุขไม่ว้าเหวไม่ถูกลูกหลานทอดทิ้งเหมือนในสังคมสมัยใหม่นี้ สังคมเกษตรจึงเป็นสังคมที่อบอุ่นอย่างที่สุดเป็นสังคมที่เอื้ออารีต่อกันด้วยมิตรจิตมิตรใจสุขก็สุขด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันชีวิตชาวไร่ชาวนาในสมัยก่อนเปรียบได้อย่างสวรรค์บนดิน ทุกคนทุกครอบครัวอยู่กันอย่างมีความสุขมีชีวิตและความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติแวดล้อมอันบริสุทธิ์และสงบ จิตใจของชาวนาชาวไร่จึงตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมและคุณงามความดี ปัญหาสังคมแทบจะกล่าวได้ว่าไม่มีหรือถ้าจะมีบ้างก็เป็นเพียงเรื่องปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ปัญหาระดับชาติที่มีผลกระทบไปถึงสังคมส่วนใหญ่ ประการสำคัญ สังคมเกษตรทำให้คนติดที่ติดถิ่น ทำให้คนไม่อยากพลัดถิ่นไม่อยากอพยพไปอยู่ที่อื่นโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆซึ่งขาดความอบอุ่นขาดความเป็นกันเองมีแต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ไม่มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันชีวิตและความเป็นอยู่แบบตัวใครตัวมัน ปัจจุบันระบบครอบครัวแบบสังคมเกษตรอันเป็นรูปแบบของการต่อสู้เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณธรรม กำลังจะกลายเป็นเพียงประวัติศาสตร์ กำลังจะกลายเป็นอดีตที่ไม่มีวันจะหวนกลับมาอีกแล้ว สภาพสังคมของชาวนาชาวไร่ในทุกวันนี้ ได้แปรเปลี่ยนไปจนไม่อาจจะมองเห็นเค้ามูลดั้งเดิมต่อไปอีกแล้ว คำว่าคะเน็ตคันฉายคาหลาวข้าวรายข้าวพอกถามคนสมัยนี้สั่นหัวดิกบอกไม่รู้จักก็ สังคมเกษตรอันสุขสงบแบบไทยๆถูกรุกรานด้วยความเจริญทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่นาอันอุดมสมบูรณ์ก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นที่จัดสรรเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยมีหมู่บ้านเกิดขึ้นตามชานเมืองทั่วไป ทั้งชานกรุงและต่างจังหวัด บ้านใหม่ๆรูปทรงแบบตะวันตกเกิดขึ้นในนาแทนต้นข้าว ตั้งแต่เหนือสุดถึงใต้สุดของประเทศไทยรีสอร์ทสนามกอล์ฟโรงงานอุตสาหกรรม ผุดโผล่ขึ้นทั่วทุกภาคของประเทศ ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ล้วนมีผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของสังคมไทยแน่นอนครับ คนไทยรุ่นใหม่กลายเป็นคนที่ขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรมของตัวเอง ในแง่ของความหมายและคุณค่าอันเป็นมรดกที่บรรพบุรุษไทยได้สร้างสรรค์สั่งสมและสืบทอดกันมาช้านาน ลักษณะของการไม่รู้จักตัวเองนี้ส่งผลกระทบถึงความรู้ความเข้าใจในเรื่องวิถีชีวิตของคนไทยเราทั้งในปัจจุบันและอนาคต น่าเสียดายเหลือเกินที่ เราพากันหันหลังให้กับอดีตโดยสิ้นเชิง ประเพณีและวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับข้าวเช่นการลงแขกเกี่ยวข้าว อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากคำสอนของศาสนาที่ให้รู้รักสามัคคี แล้วก็มีน้ำใจต่อกัน การร้องเพลงเกี่ยวข้าวเต้นกำรำเคียว ร้องเพลงสงฟาง การทำขวัญข้าวก็ดี นับแต่นี้ต่อไปก็จะไม่มีให้ใครได้เห็นได้ยินได้ฟังกันต่อไปอีกแล้ว สังคมเกษตรแปรเปลี่ยนเป็นสังคมอุตสาหกรรมเป็นสังคมของลูกจ้างกับนายจ้าง เป็นสังคมโรงงาน สาวชาวนาชาวไร่จะเดินเข้าโรงงานแล้วเปลี่ยนสภาพชีวิตเป็นสาวฉันทนาไป วิถีชีวิตก็จะมีแต่ความรีบร้อนเร่งรีบร้อนแรงทำงานตามกำหนดเวลาที่นายจ้างกำหนด ทนต่อการเอารัดเอาเปรียบเอาหยาดเหงื่อเข้าแลกกับเงิน ความสุขในด้านส่วนตัวและครอบครัวจะค่อยๆหมดไป คนหนุ่มสาวจะไม่มีในหมู่บ้านจะเหลือเพียงคนแก่ๆแล้วก็เด็กๆเอาไว้เฝ้าบ้านเท่านั้น หมู่บ้านจะเงียบเหงาคนใส่บาตรพระก็จะน้อยลงพระก็จะต้องเดินบิณฑบาตไกลยิ่งขึ้น ชาวนาชาวไร่จะพากันขายที่ดินอันเป็นสมบัติเก่าแก่ที่ปู่ย่าตายายหาไว้ให้ เอาเงินก้อนใหญ่ที่ได้จากการขายที่ดิน ไปซื้อหารถมอเตอร์ไซค์รถปิกอัพตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมเตารีดไฟฟ้าเครื่องซักผ้าเครื่องปรับอากาศ เพื่อประกวดประขันกันว่าใครจะมีเศษเหล็กได้มากกว่าใคร พอมีเงินแต่ไม่รู้จักวิธีบริหารเงินว่าสมควรจะเก็บยังไงจะใช้ยังไงจะลงทุนยังไง ก็ดีแต่ใช้ใช้ใช้ ใช้เข้าไป ไม่ช้าไม่นานเงินที่ผ่านมือมาชั่วครู่ชั่วยามก็หายไปเกลี้ยง ทีนี้ก็ได้แต่ตีอกชกหัวคร่ำครวญว่ากูหนอไม่น่าจะขายไร่ขายนาไปเลย ทำยังไงดีถึงจะมีเงินเสียค่ากระแสไฟฟ้าค่าน้ำมันรถที่ซื้อมาเก็บไว้ใต้ถุนบ้าน ทีนี้ก็พากันเข้าป่าลักลอบตัดไม้หวงห้ามบ้างบุกรุกป่าสงวนบ้าง เพื่อเอาไว้ให้นายทุนมาซื้อต่อสำหรับทำรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศแล้วก็สนามกอล์ฟต่อไป บางคนก็ตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้าเดินทางไปรับจ้างไหลตายอยู่ในดินแดนต่างประเทศ ต้องนอนกลางดินกินกลางทะเลทรายขาไปก็เสียนาขามาก็เสียเมีย อันเป็นลักษณะที่ขาดคุณธรรมของคนในสังคมอุตสาหกรรมที่เราพบเห็นกันอยู่บ่อยๆคนบ้านนอกถูกคนในเมืองหลอก คนในเมืองถูกคนต่างประเทศหลอก จนกระทั่งต้องตามล่าตามล้างกันด้วยลูกปืน เป็นลักษณะของสังคมที่ป่วยและพิการล่มสลายทั้งจิตวิญญาณศีลธรรมและคุณธรรม เป็นสังคมที่ตกอยู่ในวังวนของความต้องการทางวัตถุที่ไม่รู้จักคำว่าพอ เป็นลักษณะของสังคมบ้านแตกสาแหรกขาด คุณค่าของความเป็นมนุษย์ไม่มีหลงเหลือมีแต่คำว่าเงินเงินเงินอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนสาขาต่างๆทุกวี่ทุกวัน จนกลายเป็นความชินชาของสังคมไปแล้ว ทั้งนี้ก็ล้วนเป็นผลิตผลของโลกนิยมในทางวัตถุทั้งสิ้น กระแสสังคมไทยกำลังไหลเชี่ยวไปสู่วัตถุนิยมมากยิ่งขึ้นทุกวัน แล้วเมื่อไหร่ศีลธรรมจะกลับมา คำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นสัจธรรมที่สามารถพิสูจน์และทดลองปฏิบัติให้เห็นได้ด้วยตัวเอง เมื่อพระพุทธศาสนาได้แพร่เข้ามาสู่ประเทศไทยธรรมะของพระพุทธเจ้านี่มีส่วนอย่างสำคัญในการกล่อมเกลาอุปนิสัยใจคอคนไทย ให้ได้รับความสุขสงบเย็นเหมาะกับจริตและก็อุปนิสัยของคนไทย เป็นประทีปส่องทางในการดำเนินชีวิตของคนไทยได้เป็นอย่างดี การแสดงออกทั้งกายวาจาใจของคนไทยได้สะท้อนให้เห็นอิทธิพลของพระพุทธศาสนาที่สอดแทรกอยู่เสมอ ที่ยังเห็นได้อย่างชัดเจนเวลานี้ก็คือในสังคมชนบทซึ่งประกอบด้วยชาวนาชาวไร่เป็นส่วนใหญ่ ความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันความกตัญญูกตเวทีความรู้จักข่มใจตัวความอดทน การรู้จักให้ปันเผื่อแผ่ไม่คับแคบ การปฏิบัติตามหลักของการดำรงวงตระกูล หลักป้องกันไม่ให้ผู้ครองเรือนตกอยู่ในอบายมุข หลักความสุขของคฤหัสถ์4อย่างธรรมของฆราวาส4อย่าง ประโยชน์ที่เกิดจากการถือโภคทรัพย์5อย่าง การค้าขายที่ไม่ชอบธรรม5อย่าง สมบัติของอุบาสก5อย่าง อริยทรัพย์7โพชฌงค์7โลกธรรม8 ชาวนาชาวไร่ทั้งหลายรู้ ล้วนเป็นผู้ยึดมั่นในหลักธรรมเหล่านี้อย่างเคร่งครัด ถึงวันพระก็จะหยุดการทำนาทำไร่วันหนึ่งเพื่อเข้าวัด ทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมถือศีลอุโบสถชำระจิตใจให้สะอาด ไม่ให้มีกิเลสมารัดร้อยใจ ภาพอย่างนี้ยังจะพอหาดูหาชมได้ในชนบททั่วๆไป พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้มีส่วนอย่างสำคัญในการหล่อหลอมจิตใจชาวนาชาวไร่ให้เป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรง ทั้งต่อตัวเองและคนอื่น ตรงนี้จะขอเน้นให้เห็นลักษณะความซื่อของชาวไร่ชาวนาว่าพวกเขาซื่อเสียจนคิดว่าคนอื่นก็จะซื่ออย่างพวกเขาเหมือนกัน จนในบางครั้งหรือว่าหลายครั้งนี่พวกเขาต้องตกเป็นเหยื่อของคนที่ไม่ซื่อมีความฉลาดแกมโกง ใช้เล่ห์เพทุบายสารพัดทุกรูปแบบเพื่อไปล่อหลอกต้มตุ๋นพวกเขาเหล่านี้อย่างน่าสงสาร เช่นเอาทองเก๊ไปตก หลอกแลกเปลี่ยนเอาทองคำแท้จากพวกเขาเหล่านั้นไป ใช้อุบายล่อลวงหญิงสาวชาวนาชาวไร่อ้างว่าจะพาไปทำงานในตัวเมือง บางคนถึงขนาดไปขอแต่งงานกับลูกสาวชาวนาชาวไร่แล้วก็พามาบังคับขู่เข็นให้ค้าประเวณีใช้อุบายหลอกล่อให้จำนองหรือว่าขายฝากที่ดินไร่นา เพื่อจะนำเงินไปเสียค่านายหน้าในการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ผลที่สุดเงินก็สูญงานก็ไม่ได้ทำหรือบางคนได้ทำงานเหมือนกันแต่ก็ถูกกดค่าแรงอย่างโหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรม นักการเมืองบางท่านก็ย้ายจังหวัดไปอาศัยความซื่อของชาวนาชาวไร่เพื่อหลอกล่อให้เลือกเขาเป็นสส โดยมีคำมั่นสัญญาว่าจะช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้สารพัด แต่พอได้เป็นแล้วก็หายไปเลยไม่เคยหันกลับไปดูแลทุกสุขของพวกเขาอีกเลย นี่คือตัวอย่างที่นำมาเสนอเพียง1 ใน 100หรือว่า1 ใน 1000ของที่ชาวนาต้องรับกรรมด้วยความ ขมขื่นแล้วก็คงจะตลอดไปอีกนานแสนนาน ไม่มีใครจริงใจกับชาวนาชาวไร่หรอกมีแต่คอยจะไปตักตวงผลประโยชน์จากพวกเขาเหล่านั้น แม้กระทั่งคำหวานที่หลอกให้ชาวนาภูมิใจอย่างลมๆแล้งๆบอกว่าชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ แต่กระดูกสันหลังของชาวนานี่มันโก่งโค้งงอจนแทบจะจรดพื้นดินมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ในทุกวันนี้ก็คงเป็นกระดูกสันหลังที่ผุผุโทรมๆปราศจากผู้เหลียวแลจริงใจ ทำนาได้ข้าวก็ไม่มีสิทธิ์กำหนดราคาขายเองต้องให้คนอื่นเข้ามาตีราคาให้ แต่เวลาไปซื้อของคนอื่นไม่ยักก็มีสิทธิ์ตีราคาสินค้าของคนอื่นบ้าง ไอ้เรื่องอย่างนี้มีใครเห็นใจแล้วก็คิดที่จะแก้ไขเพื่อให้ชาวนาชาวไร่ได้รับความเป็นธรรมบ้าง ถึงจะถูกการเอารัดเอาเปรียบจากสังคมขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ชาวนาไทยในภาพรวมนี่ยังคงเป็นผู้ที่ยึดมั่นถือหลักธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดมั่นคงไม่เสื่อมคลาย ชาวนารวมตลอดไปถึงชาวไร่ชาวสวน ต่างเชื่อมั่นในหลักแห่งกรรมของพระพุทธเจ้าอย่างปราศจากข้อสงสัย ผู้ใดกระทำกรรมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมแก่ชาวนาชาวไร่ไว้ ผู้นั้นก็ย่อมได้รับผลแห่งการกระทำนั้นอย่างแน่นอน เช่นตัวชาวนาเองนี่หว่านพืชอย่างใดลงไปในผืนนา ก็ย่อมได้รับผลจากพืชนั้นอย่างแน่นอน แล้วพวกเขามีศรัทธาในคำสอนที่ว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเป็นผู้รับรองผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่อาศัย มีกรรมเป็นเครื่องบันดาล เขาไม่สงสัยในเรื่องผลแห่งกรรม แล้วเขาก็มีสัมมาทิฏฐิมีความคิดที่ถูกต้องในเรื่องของวิบากกรรม ที่เปรียบเสมือนผลไม้ที่แฝงอยู่ในต้นพืช เมื่อยังไม่ถึงฤดูกาลก็ยังไม่ผลิดอกออกผลแล้วก็ยังมองไม่เห็นผลไม้ว่ามันแฝงอยู่ที่ส่วนไหนของพืช แต่เมื่อถึงฤดูกาลเมื่อไหร่ผลไม้นั้นก็จะออกผลมาเองตามธรรมชาติ เพราะคิดอย่างนี้ชาวนาชาวไร่จึงไม่หวั่นไหวในเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวและครอบครัวแต่ประการใด ยังคงยึดมั่นในพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งที่อาศัยตลอดมา